สวัสดีครับผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มือนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมายที่ว่าได้แพ็คคู่ครับได้อาทิตย์หนึ่งแหละครับ เพิ่งจะออกครบรอบอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนำไปเก็บ นี่เนี่ยเป็นถนนลาดหลุมแก้วครับ เส้นนี้ครับเส้นปทุมลาดหลุมแก้ว ตรงไปนี้ ประมาณอีกสองกิโลครับฮอดสถานีตำรวจ ลาดหลุมแก้วหรืออำเภอลาดหลุมแก้วครับ มันต้องลอด ยังยังบ่ต้องไปถึง สถานีตำรวจครับพ่อไปฮอดสะพานขามคลองคลองน้อยๆนะให้ลอดใต้สะพานครับ เลี้ยวขวาลอดใต้สะพาน เลาะไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นไม้สามกุก สามกุกแกมครับแล้วก็มีคู่อ่าง ค่ำหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บมือนี้เพราะว่ามือนั้นมันบ่ได้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ มือนี้เอาออกมาเอาออกมาสองต่อครับมือนี้นี่ครับ นางเอกครับ เอ้นี่เป็นนางเอกครับ อันนี้เพชรดำครับอยู่น้ำผมนี่ นะครับ สร้างตรงหน้าครับ อันนี้เป็นโรงงาน โรงงานนี่อย่างครับเฮ็ดขวดเฮ็ดอีหยังหรือเปล่าครับพอแน่ใจครับนี่ รับซื้อวัสดุรีไซเคิลอ่าครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ ตรงไปตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะมีสะพานขามคลองหน่อยๆครับให้ลอดใต้สะพานครับ ลอดใต้สะพานแล้วเลี้ยวขวาครับ เพื่อ เอฟ ซี อยาก อยู่แถวนี้อยากมาอยากมาเก็บได้ครับนี่ครับ ให้ลอดใต้สะพานเลี้ยวขวาครับ ไม้ที่ได้ไม้ที่ได้แพ็คคู่นี่โอ้หลายครับนกอะ เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ต่อไปได้เบิดครับนี่ เป็นถนนเลียบคลองคือกันครับต่อไปได้เบิดเลยครับนี่ ว่ามือนี้เขาไปทางไม้สามกุก สามกุกแกมแล้วก็คู่อ่างแกมค่ำหนึ่งครับ มือนั้นเพชรดำเก็บบ่ได้ครับ เก็บได้ ตัวตัวที่มาที่หลังนะก็เก็บได้ตัวที่มามาก่อนนะเป็นสามกุกแกม เก็บบ่ได้ครับเนี่ยครับ ถนนเลียบคลอง เอฟ ซี อยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆกับมาได้ครับผม ครับข้างโรงงานนี่นี่แถวนี้ต่อได้เบิดครับ ภาพไม้ถือว่าโอเคครับ สายไฟก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณหกเมตรครับสายไฟนี่ อันนี้เป็นถนนเลียบคลองครับนี่คลอง ก่อนก็เคยมาหาป่าหาหยังแถวนี้แหละครับแต่ก่อนนี่ พ่อพ่อเจอโค้งข้างหน้า อย่าพึ่งโค้งนะครับให้ตรงไปเลยเพราะมันเป็นไม้สามกุกแกมครับ นี่ครับต่อได้เบิดครับนกแถวนี้หลายครับ เนี่ยให้ตรงไปเด้อครับ เนี่ยอย่าอย่าพึ่งเลี้ยวครับให้ตรงไปก่อน ตรงมาเรื่อยๆแถวนี้นกหลายครับแถวนี้ เนี่ยต้นต้นนี้เป็นอ่างศิลาครับ อ่างศิลาเก็บได้แต้มหนึ่งครับมื้อนั้นต้นนี้ ส่วนต้นอยู่ข้างหน้าพุ่นเป็น ที่ว่าเก็บแพ็คคู่ครับ นู่นครับต้นยูคาข้างหน้าครับ โอเคครับเดี๋ยวไป รอจักหน่อยรอให้มันแก่งจักหน่อยเดี๋ยวขึ้นนกครับผม สามกุ๊กแกมครับ เนี่ยครับได้ยินบ่ครับ เนี่ยครับสามกุ๊กแกมครับตัวนี้ เนี่ยครับ เสียงดีพร้อมครับ หุ่นเพชรดำขึ้นอยู่หุ่นครับ อ่าเหียกดีพร้อมครับ เสียงกลมเสียงมวนพร้อมครับ โอ้โอ้ มาจังใดอีกครับครูนี่ โอ้ โอ้ดีเลยครับ เพชรดำขันโยนอยู่ครับ อ่าเพชรดำเรียกแล้วครับ เดี๋ยวเอานางเอกขึ้นนี้ก็น่าครับ เอานางเอกมานำครับมือนี้ ลองเบิ่งกันนะครับบักสามกุ๊กแกมนี่สิได้บ่ ขึ้นโดนเติบแล้วครับบ่มีหยังมาเข่าร่วมเลยครับ โอ้เพชรดำก็เรียกจนเมื่อยครับบ่ยอมเข้ามาเลยครับ นี่นางเอกก็คันอยู่นี่ครับ แดดออกมาแล้วเงียบไปเลยครับนกป่าก็ได้ เสียงขันก็บ่ได้ยินอีกเลยครับถามกุ๊กแกม ข้างในนี่มันเป็นหมู่บ้านครับข้างในนี่ในคลองนี่ เป็นหมู่บ้านผมคิดว่าน่าจะหลุดกงหรือว่าปล่อยแน่นอนครับนกตัวนี้ เพราะว่าเสียงนี่โอ้เสียงนี่ม่วนครับยอมรับเลย ขันโยนนี่เสียงม่วนเสียงพ่อๆกันเลยอะครับกับเพชรดำผม สังเกตได้เลยครับมันสิขันโยนใส่กันรับกันระหว่างเพชรดำกับสามกุกแกมนี่ครับ เที่ยวก้อนนี่ผมเข้ามาแล้วก็ที่ว่ามีอ่างแกมค่ำหนึ่งอะครับ ที่ว่าตัวอีกตัวมาที่หลังอะเหยียบก้อนนั่นเลยครับคือตัวนั้นเลยผมมานำนี่ได้ได้อาทิตย์นึงแล้ว ขึ้นได้ประมาณนี้ครับนางเอกก็ขึ้นได้ประมาณสามสิบนาทีแล้วครับ เพชรดำประมาณสี่สิบนาทีได้แล้วบ่ยอมเขามารวมครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันไหมครับเดี๋ยวมาแก้มือไหม เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแตะเสาเลยครับ เสามืดเลย อ่ามีได้ครับมีบินอยู่ครับ แต่ว่ากับพ่อย่อมเขามารวมเขามาสายไฟเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันไหมครับเดี๋ยวมาแก้มือไหมครับ ถ้า เอฟ ซี อยู่แถวนี้ ล่องเอานกต่อตัวใหม่มาล่องเบิ่งเด้อครับ มาตามที่ผมบอกแล้วครับ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามกุกแกมตัวนี้ผมมานี่รอบสองแล้วยังบ่หนีไปใส่ยังอยู่หม่องเก่าครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับขอบคุณครับ